ก็ผ่านไปเรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรมกินเลี้ยงประจำปีของบริษัทนะครับ โดยก็มีการจัดแจกของรางวัลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทองคำโทรศัพท์มือถือ ทีวี หกสิบห้า นิ้ว สี่สิบสาม นิ้ว ตู้เย็นอีก สอง เครื่องนะครับ โทรศัพท์ สอง เครื่องนะครับ แล้วก็เงินรางวัลต่างๆ อีกมากมายครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โดยเราจะจัดกิจกรรมอย่างนี้เป็นประจำทุกปีครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานที่ตั้งใจทำงานเพื่อบริษัทครับ
ของเจ้าสบัดนะครับทองคำบอกไปแล้วใช่ไหมครับครับโอเคเหลือทองอีกหนึ่งรางวัลอ่ะ เลดี้บอสเป็นคนจับนะ เอ่ยชื่อใครคนนั้นรับทองคำไปเลยนะครับแจกทองคำนะครับไม่ได้แจกทองแดงไม่ได้จอกแจกแจกทองแดง
อุ๊ย ครอบครัวใหญ่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่
ครอบครัวมาครอบครัวใหญ่คุณขวัญก็มาครอบครัวใหญ่นะคะ
เอาคน
ช่าง
ช่าง
ช่างปานค่ะ
มาครับมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไม่อยากเห็นหน้า
ไม่มาธรรมดาไม่ได้ค่ะต้องเต้นมาด้วยนะคะต้องเต้นมาด้วย
ขอขอขอตัวแทนมา ขอขอตัวแทนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขอตัวแทนมาเบสมานะแล้วนะมารับรางวัลแทนพ่อมาพ่อแม่ทำแล้ว
เต้นมาเลยเต้นมาเลยโจ๊ะโจ๊ะถึงถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงถึงถึงโจ๊ะถึงถึงโจ๊ะถึงถึงถึงโจ๊ะถึงถึง
มา มา มามามา มา มอบรางวัลมอบรางวัลป้าหน่อย
อ่ะปรบมือให้หลานหน่อยค่ะ
ตบมือหลานหน่อย
ช่างโลดค่ะ ตื่นแล้วแทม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 
จับอีกหนึ่งครั้งครับ เล็กนะครับเพื่อให้ทุกคนได้นะครับรายชื่อเลขที่ออก อายก่อนแล้วมันอายอะไร
อ่า ช่างคนนี้ต้องแบก แบกของไปแต่งงานค่ะ ช่างต้นค่ะ
ตบมือทุกท่านนะครับ
อวยพร
รายชื่อที่ออก
ช่าง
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 ช่างมันเถอะ
เอางั้นเลยเหรอ
ช่างบูค่ะ
ช่างบู รางวัลต่อไปเป็นรางวัลตู้เย็นขนาดกี่คิวนะครับ หกจุดหก คิวเอาใครอยากได้ปรบมือ ไม่อยากได้ไม่อยากได้เดี๋ยวตลาดปิด อ่าเดี๋ยวจีวรจับดีกว่ามาวางโทรศัพท์มา
อ่ะ บอสตัวเล็ก
อ่า
บอสตัวเล็กมาเลยค่ะ
The next generation next เนี่ยเขาเรียกว่าคลื่นลูกใหม่
อ่า
อ่าตอนนี้นะครับอ่าดูแต่งตัวดิโอ้ทรงเอเลย
เซอร์ไม่ค่ะเขาแต่งตัวเซอร์
คือทรงเอ จับไปเลยลูก เอาใครก็ได้จะเป็นช่างเหน่งนะ หยอกหยอกร้องไห้อยู่ริมศาลา